สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด หมดเวลารัฐบาลประยุทธ์ ทางรอดเดียวของประเทศไทย ประยุทธ์ลาออก เปิดทางตั้งนายกคนใหม่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ได้เปิดห้องสนทนาทางแอปพลิเคชัน Clubhouse ชวนประชาชนร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ในหัวข้อ สร้างพันธมิตร ประคองธุรกิจพ้นวิกฤต ต่อยอดจากการไลฟ์เฟซบุ๊กที่นายธนาธรได้นำเสนอแนวคิดว่าด้วยการบริหารธุรกิจในสถานการณ์โควิด ผ่านการสร้างสัมพันธมิตรทางธุรกิจเมื่อช่วงเช้าวันเดียวกัน โดยในช่วงหนึ่งมีประชาชนผู้ร่วมห้องสนทนาถามความเห็นของนายธนาธรเกี่ยวกับการบริหารจัดการของรัฐบาลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่สามในปัจจุบัน รวมทั้งปัญหาทางการเมืองและทางออกที่นายธนาธรคิดว่าเหมาะสมที่สุดในเวลานี้ด้วย ซึ่งนายธนาธรระบุว่าในทางการเมืองหลายคนเริ่มพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการยุบสภาเกิดขึ้น ซึ่งส่วนตัวแล้วเห็นว่าต่อให้มีการยุบสภาเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม หากยุบสภาเวลานี้กว่าที่จะได้รัฐบาลใหม่ขึ้นมาต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามเดือน ในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ประเทศจะไม่มีรัฐบาลไม่ได้ แม้ว่าประชาชนจะไม่พอใจรัฐบาลในชุดปัจจุบันก็ตาม อีกทางเลือกหนึ่งที่ตนเห็นว่าเป็นไปได้และเหมาะสมมากกว่าก็คือ การที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีต้องลาออก ให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ารับตำแหน่งแทน ซึ่งนายกคนใหม่นี้ก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่ามีเพียงสองภารกิจเท่านั้นก็คือ หนึ่ง จัดการวิกฤตโควิดไม่ว่าจะเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างวัคซีนเพิ่ม และการบริหารจัดการการฉีดวัคซีน และ สอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นนายกรัฐมนตรีที่จะเข้ามาเพื่อจัดการปัญหาใหญ่สองเรื่องนี้เท่านั้น หลังจากจัดการปัญหาโควิดและทำรัฐธรรมนูญใหม่ออกมาแล้ว อาจจะกินเวลาสองปีพอดี จึงยุบสภา แล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ตนคิดว่าสูตรนี้น่าจะดีกับประเทศมากกว่า คือแก้โจทย์ทั้งการเมืองและโควิดไปในคราวเดียวกัน เพราะแน่นอนที่สุด ต่อให้แก้ปัญหาโควิดจบ เราก็จะมาเจอกับกับดักการเมืองที่ไม่เปิดโอกาสให้นักการเมืองฝ่ายอื่นเข้ามามีอำนาจได้อีก ดังนั้นผมคิดว่าถ้าคุณประยุทธ์ลาออกแล้วมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่มีภารกิจที่ชัดเจนคือสองภารกิจคือจัดการโควิดแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญด้วยเพื่อเปิดทางที่จะสร้างเศรษฐกิจใหม่สร้างการเมืองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงได้น่าจะดีที่สุดนายธนาธรกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไทยคงเป็นประเทศที่ต้องคำสาปจริงๆนะถึงย่ำอยู่กับที่แบบนี้ ที่น่ากลัวก็คือคนโง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาดแบบที่ประยุทธ์กับลิ้วล้อเป็นอยู่ตอนนี้ สีซอให้พวกควายฟังหรืออย่างไรเดี๋ยวก็มีเห็บหมาขี้ข้าออกมาดิ้นดิ้นพล่านๆกันอีกหรอก สลิ่มคือสิ่งมีชีวิตที่ชิบหายที่สุดในโลก ควรเปลี่ยนตัวนานแล้วแต่สำคัญอยู่ที่ว่ามันไม่ยอมไปและจะทำยังไงกันกะจะอยู่ยาวอีกหมดหนทางค่ะคงต้องทนกันต่อไป ถ้าประเทศไทยไม่มีพวกนี้กับกลุ่มทหารแก่ๆที่คอยปล้นประเทศทำรัฐประหารประเทศไทยจะกลายเป็นผู้นำเบอร์ต้นของเอเชียประเทศชาติมั่งคั่งร่ำรวยคนรากฐาน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณธนาธรเป็นนายกคนไทยได้ฉีดวัคซีนดีๆกันไปแล้วแต่นี่รัฐเล่นเตะถ่วงถ้าคุณโทนี่ไม่พูดเรื่องวัคซีนจะขยับไหมล่ะ คุณธนาธรแนะนำตั้งแต่แรกแต่ดันไม่สนใจเป็นไงล่ะ อย่างกับตาเห็นเลย ทำไมคนแบบนี้มันต้องโดนสกัดวะไอ้พวกสลิ่มไดโนเสาร์แต่ตายไปซะเถอะถ่วงความเจริญจริงๆคนแบบคุณธนาธรพูดอะไรมาเราก็ต้องเชื่อเขาแหละเพราะถ้าเขาไม่เก่งจริงเขาคงไม่บริหารไทยซัมมิตจากการขาดทุนขึ้นมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ด้วยเวลาอันรวดเร็วขนาดนี้หรอกนะคะ ขอโอกาสให้คนดีๆมีฝีมือเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองบ้าง ตอนนี้วิกฤตมากแล้วนะประยุทธ์ออกไปเถอะโดนเข้าแล้วประยุทธ์ตกเก้าอี้แน่เปิดเกมรุกเพื่อไทยคนแดนไกลปลุกรุ่นใหม่แนวร่วมถล่มประยุทธ์ โควิดรอบสามแม้จะทำให้การเมืองไทยต้องเว้นวรรคพักยกแต่สถานการณ์ที่รัฐบาลเพลี่ยงพล้ำพลาดท่าจนตกอยู่ในสภาพของขาลงจึงกลายเป็นช่องให้ฝ่ายตรงข้ามทั้งทีมเพื่อไทยคนแดนไกลและแนวร่วมไม่พลาดที่จะมีโอกาสปลุกพลังมวลชนคนรุ่นใหม่ร่วมกันรื้อระบอบทหารและรุกไล่ผู้นำออกไป โควิดรอบสามนี้ทำเอารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกอาการเซเกือบทรุดเพราะการระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นวงกว้างมีหนำซ้ำฝ่ายตรงข้ามได้โอกาสถล่มซ้ำรัฐบาลอย่างไม่ยั้งโดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการสถานการณ์ที่รัฐบาลไม่กล้าใช้มาตรการล็อกดาวน์เหมือนปีที่แล้วเพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการเยียวยาการจัดหาวัคซีนปัญหาโรงพยาบาลสนามและอีกหลายๆอย่างที่สำคัญต้นเหตุของการแพร่ระบาดระลอกใหม่คลัสเตอร์ไฮโซ ทำให้รัฐมนตรีอโคจรในรัฐบาลถูกครหาจนสะท้อนถึงความไม่เชื่อมั่นต่อผู้นำรัฐบาล สถานการณ์ขณะนี้แม้การชุมนุมบนถนนและการตั้งเวทีปราศัยอาจจะเว้นวรรคพักยกเพื่อเลี่ยงโควิดแต่กระแสในโซเชียลยังสะท้อนถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลของม็อบรุ่นใหม่รุ่นเก่า รวมทั้งนักการเมืองที่ฉวยจังหวะเล่นสงครามข่าวสารทั้งในประเทศและนอกประเทศโดยเฉพาะอดีตนายกรัฐมนตรีสองพี่น้องตระกูลชินวัตรที่ร่วมวงวิจารณ์การบริหารจัดการสถานการณ์โควิดในประเทศไทยด้วย โดยได้มีการเปิดเกมด้วยกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยคลังสมองของคนแดนไกลที่อาสาเข้ามารีโนเวทพรรคเพื่อไทย โดยนายแพทย์พรมินทร์ เลิศสุริย์เดชผู้ประสานงานกลุ่ม หมอมิ้งพรมินทร์ออกโรงตำหนิรัฐบาลประยุทธ์พร้อมด้วยข้อเสนอใช้ความรู้การแพทย์และสาธารณสุขชี้นำการจัดการควบคุมโควิด สิบเก้า ได้แล้วไม่ใช่ใช้แต่การเมืองหรือคิดแบบคนการเมืองเนื่องจากภาครัฐใช้มาตรการทางกฎหมายควบคุมโรคแต่ก็พลาดเพราะความหย่อนยานของผู้ใช้กฎหมายความท้าทายต่อการจัดการของภาครัฐที่ถนัดใช้มาตรการทางกฎหมายบังคับใช้กับประชาชนแต่มักยกเว้นการปฏิบัติกับอภิสิทธิชนและพวกใช้กลไกราชการ ต่อจากนั้นคุณทักษิณชินวัตรไม่รอช้าสวมบทโทนี่วูดซัมร่วมชำแหละรัฐบาลในรายการฝ่าวิกฤตโควิดกับโทนี่วูดซัมที่กลุ่มแคร์จัดให้ในแคร์คลับเฮาส์โดยโยนประเด็นให้คุณทักษิณออกมาไขคำตอบเรื่องฝ่าวิกฤตโควิดผ่านคลับเฮาส์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาโดยเนื้อหาที่คุณโทนี่หรือคุณทักษิณพูดในช่วงตอบคำถามเรื่องการเมืองเรียกได้ว่าฟาดระบอบประยุทธ์อย่างไม่มีกั๊กเลยทีเดียว ขณะที่การปรากฏตัวของคุณทักษิณในคลับเฮาส์ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ไม่ต่างจากยุคที่เขาใช้การโฟนอินเข้ามาในเวทีคนเสื้อแดงและปฏิเสธไม่ได้ว่าการสวมบทพี่โทนี่พูดคุยกับ Gen Y ถึง Gen Z ด้วยการเสนอไอเดียทางธุรกิจและข้อคิดการเมืองอย่างต่อเนื่องก็เพื่อเปรียบเทียบความเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตระหว่างทักษิณชินวัตรกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลุ่มแคร์จึงใช้ช่องทางให้คุณโทนี่ได้มาพบกับ เอฟ ซี เป็นระยะระยะ ขณะที่พรรคเพื่อไทยและสมาชิกสสก็รับไม่ต่อตอกย้ำความล้มเหลวของรัฐบาลประยุทธ์ในจังหวะเพลี่ยงพล้ำด้วยโควิดด้วยการออกจดหมายเปิดผนึกในวันถัดมา ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีและผอ.สบค.
ที่เนื้อหาเหมือนหลอกด่า ด้วยการรวบรวมข้อตำหนิติเตือน พร้อมกับสอนมวย การเป็นผู้นำในภาวะวิกฤต ทำให้ลดการสื่อสารกับประชาชน ที่มุ่งมิติทางการเมืองเพื่อปกป้องตัวเอง หรือโยนความผิดให้ประชาชน แผนฉีดวัคซีนต้องชัดเจน ต้องแสวงหาความร่วมมือทุกภาคส่วน ลดการบริหารงานรวมศูนย์ล่าช้า และใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย และตบท้ายได้เสนอให้ความช่วยเหลือ ทีนี้หันมาดูแนวร่วมในจังหวะที่ม็อบคนรุ่นใหม่สะดุด นปช.ทั้งสายตู่จตุพรพรหมพันธ์ และสายเต้ณัฐวุฒิใสยเกื้อ ธิดาถาวรเศรษฐ์ เหวงโตจิราการ กำลังหันมาปลุกกระแสคนเสื้อแดง โดยยกแรกตู่จตุพรประธานนปช.และอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า จัดชุมนุมไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ที่อนุสรณ์พฤษภาประชาธรรม เมื่อ สี่ เมษายน และจัดเวทีต่อเนื่องทุกวันที่สวนสันติพร ข้างสน.ชนะสงคราม กระทั่งประกาศยุติชั่วคราวไป เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน เนื่องจากโควิดรอบใหม่ ถึงแม้การชุมนุม สามถึงสี่ วัน จะไม่สามารถดึงมวลชนได้มากมายนัก แต่ก็ประสบความสำเร็จในแง่ของการกระจายข่าวสารได้ ล่าสุดจตุพรได้กระจายข่าวว่า ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสามัคคีประชาชนจะจัดกิจกรรมอีกครั้งหนึ่ง แต่หากสถานการณ์โควิดไม่คลี่คลาย จะหาช่องทางสื่อสารผ่านสื่อใหม่ โดยจะชี้ให้เห็นถึงความเสียหายที่ไม่ควรเกิดขึ้น ตั้งแต่การรวบอำนาจและหน่วยงานบังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์ต่อการจัดการการระบาดของโควิด การเคลื่อนไหวของม็อบจตุพรที่มีทั้งกลุ่มเพื่อน เดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และมิตรต่างสีจึงไม่แปลกที่จะถูกผูกโยงกับการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณที่กลับมาโดดเด่นในเวทีคลับเฮาส์ อีกมุมคุณเดีย ขัตติยาสวัสดิผลสมาชิกพรรคเพื่อไทย ได้ปัดฝุ่นสื่อสีแดงอีกครั้งหนึ่ง โดยประเดิมพอดแคสต์ใหม่ พรรคเพื่อไทย People Stories ประชาชนต้นเรื่อง ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริง จากความทรงจำและหลักฐานเชิงประจักษ์มาพูดคุยกันเพื่อคืนความจริงให้กับวีรชน นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่น่าสนใจในวาระรำลึก สิบเอ็ด ปีสลายการชุมนุม สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทีมงานพรรคเพื่อไทยจึงออกแคมเปญคืนความจริงให้คนเสื้อแดง รวมชำระประวัติศาสตร์ รวบรวมความจริงหลากหลายแง่มุมที่ไม่เคยถูกพูดถึงของคนเสื้อแดง และสดุดีขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และยืนหยัดเคียงข้างประชาชนที่ยังรอคอยความยุติธรรม โดยมีการเชิญชวนให้ส่งข้อมูลข้อเขียนเรื่องราว ความทรงจำภาพถ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยของคนเสื้อแดง โดยไม่จำกัดรูปแบบ เมื่อคุณทักษิณขยับเกมรุก พร้อมกับการจัดทัพเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยในจังหวะเดียวกันนี้คณะก้าวหน้า คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและคุณปิยบุตรแสงกนกกุลจึงประสานพิธาก้าวไกล ลุยรื้อระบอบประยุทธ์ด้วยการแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา รวมทั้งโหนกระแสโควิด โดยคุณธนาธรร่วมกับเว็บไซต์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จัดห้องคลับเฮาส์พูดคุยในประเด็น สถานการณ์โควิดระลอกสาม โดยขยี้แผลเรื่อง การจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด พอรัฐบาลประยุทธ์ออกอาการไปไม่เป็นต้องดึงภาคเอกชนมาช่วยจัดหาวัคซีนด้วย โควิดรอบสามแม้จะทำให้การเมืองไทยต้องเว้นวรรคพักยก แต่สถานการณ์ที่รัฐบาลเพลี่ยงพล้ำพลาดท่าจนตกอยู่ในสภาพขาลง จึงกลายเป็นช่องให้ฝ่ายตรงข้าม ทั้งทีมเพื่อไทย คนแดนไกลและแนวร่วมไม่พลาดโอกาส ปลุกพลังมวลชน คนรุ่นใหม่ ร่วมกันรื้อระบอบทหารและรุกไล่ผู้นำที่อาการกำลังทรุดลง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชนสุดสัปดาห์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม